สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้เป็นไพ่แปดเหรียญสี่ดาบ The Star เป็นไพ่ The Chariot ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ The Moon โอเคครับ ชาวกุมลัคนากุมครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะดูมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่า negative นิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ negative หมายถึงด้านลบมันนะครับเพราะ The Moon มาพร้อมกับไพ่ Four of Swords เนาะเพราะบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูไม่ค่อยไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกที่ มากเพียงพอกับสิ่งที่คุณนั้นรู้สึกอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูลดน้อยถอยลงไปบ้างในช่วงจังหวะหนึ่งแต่มันมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนื่องจากมีไพ่ The Star มา The Star หมายถึงความหวังใหม่ความรู้สึกดีๆการชำระล้างการปล่อยวางความรู้สึกสิ่งใหม่ๆมากขึ้นทำให้เรากับเขาสามารถที่จะปรับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เราสามารถหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ในสิ่งที่เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้เรากล้าที่จะเดินหน้าต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ Chariot เกิดขึ้น Chariot Chariot เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสของการที่จะปรับ ในเรื่องของความ balance ความสมดุลในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเราจะไปร่วมกันสังเกตดูว่า Chariot เนี่ยหน้าไพ่จะมีม้าสีจริงๆสีน้ำตาลกับสีขาวใช่ไหมครับจริงๆเป็นสีดำกับสีขาวการที่มีสัญลักษณ์ม้าสองสีเนี่ยคือม้าที่เป็นแบบ สีที่มันต่างกันเนี่ยมักจะไปในทางคนละทางกันแต่ Chariot เป็นผู้บังคับให้ม้าสองตัวนะครับที่เป็นคนละสีเนี่ยให้เดินไปพร้อมๆกันก็เหมือนกับตัวเราเองนะพยายามอารุ่มอร่วยกันเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยไปต่อในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันถึงแม้เราจะ แบ่งในลักษณะของความเป็นขาวกับความเป็นดำเนี่ยมันคือในตามไพ่เนี่ยเขาเขาให้ตีความ ว่าการที่คิดต่างเห็นต่างกันนะครับแต่เราจะต้องประคับประคองให้มันไปในทางเดียวกันเพราะว่าม้าสองตัวก็เหมือนกับเรากับเขาเนี่ยสองคนนะครับเขาเป็นความเปรียบของไพ่เนาะว่าเราต้องพยายาม control ในเรื่องของความรู้สึกอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นประเด็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราคิด แล้วมันคิดลึกลงไปกว่าความรู้สึกจริงให้เราพยายามปล่อยวางความรู้สึกนั้น The Star คุณจะค่อยๆเยียวยาตัวเองได้นะครับคุณจะค่อยๆปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกว่าไม่โอเคได้ Four of Swords บางทีเนี่ยความรักมันดูติดมันดูหน่วงมันดูช้ามันดูเหนื่อยไปมันดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันไม่ค่อยมีโอกาสของการพัฒนามันทำให้ชาวกุมภ์อาจจะมีความรู้สึกที่ดูแบบกระวนกระวายใจเล็กน้อยนะครับส่วนไพ่แปดเหรียญแปลว่าทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วค่อยเป็นค่อยไปเราพยายามอย่าไปซีเรียสกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปเราจริงจังได้แต่อย่าจริงจังแบบขั้นสุดอะเอาแค่แบบเรารู้สึกว่าเรากับเขาอะมีในเรื่องของความเข้มแข็งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราไปต่อในเรื่องของความรู้สึกที่ดี ไปพร้อมๆกันนะอันนี้น่าจะโอเคกว่าเนอะทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์กันต่อขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกุมภ์ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่โอ้ เก้าดาบ คิงถือเหรียญ ว้าวสองถ้วยมาแล้ว The World ก็มานะครับไพ่ใบสุดท้ายคือ The Emperor อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่สี่ถ้วยก็ไม่แปลกเนาะว่าเราอาจจะดูมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกเหมือนน้อยรู้สึกเหมือนไม่ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมเท่าที่ควรเพราะอย่างที่บอกไปว่าความรักความสัมพันธ์มันดูช้าดูหน่วงดูหนืดและมีไพ่ The Moon มาขยายในเรื่องของอารมณ์และ emotion ของเราทำให้เรามีความรู้สึกลึกซึ้งและดิบอยู่กับปัญหาดิบอยู่กับความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นอยู่โดยที่เรามีความเครียดมีความรู้สึกที่มันดูสะสมมาในช่วงอดีตจนถึงในปัจจุบันนะครับทั้งที่ตามจริงความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถที่จะไปต่อได้กับในเรื่องของความรู้สึกเพราะอย่างที่บอกไปว่าเราแค่ประคับประคองไปก่อน balance สมดุลตัวเองให้ได้แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานความรู้สึกให้เรากับเขาเน่ะเป็นอิสระในเรื่องของความรู้สึกที่มี ทัศนคติหรือมุมมองหรือ mindset อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันลบๆเนี่ยให้เรา delete ออกจากความรู้สึกให้ได้เพราะว่า The Moon มา The Moon เนี่ยคือสัญชาตญาณในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นในด้าน negative มากกว่าเป็นในด้าน positive แน่นอนแต่ว่าไพ่ใบนี้คือ positive ก็คือทางบวกเนาะแปลว่าเราสามารถที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะเราอาจจะมีจุดมุ่งหมายมีปลายทางมีความรู้สึกที่จะไปร่วมกันได้เพียงแต่มันก็อาจจะมีบ้างแหละที่แบบอาจจะพักนานหน่อยหรืออาจจะดูแวะตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดู ช้าๆหน่วงๆไปในช่วงจังหวะหนึ่งแล้วมันทำให้เราเครียดแล้วก็จริงจังอยู่กับปัญหาตรงนั้นจนเกินไปเลยทำให้เราค่อนข้างอินจัดในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็นอยเกินไปอย่างที่ไพ่สี่ถ้วยบอกไปข้างต้นนะเนาะว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะดูแบบเหมือนเขาไม่ค่อย แบบถามคำตอบคำน่ะหรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราหรืออาจจะเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาเอาใจออกห่างตีตัวออกห่างมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้หรือมันติดอยู่กับตรงนั้นน่ะโดยที่เราก็ไม่ได้ถามหรอกว่าเขารู้สึกยังไงหรือเขาจะไปต่อไหมหรือยังไงบางคนอาจจะถามแหละแต่น้อยคนแหละส่วนมากมักจะคิดไปเองซะมากกว่าไม่งั้นคงไม่ขึ้น The Moon คงไม่ขึ้นเก้าดาบนะครับเครียดไปกับความรู้สึกที่มันดูไม่ชัดเจนหรือความรู้สึกที่มันดูเหมือนกับมีประเด็นแล้วก็ปัญหาที่ไม่ถูกเติมเต็มเท่าที่ควรก็เลยทำให้มีความรู้สึกในสภาวะของความนอยนะครับความรู้สึกที่ดูแบบเหมือน เหมือนมีความรู้สึกแบบบางคนก็อยากอยากจะมีการ move on ได้ในสำหรับบางคนนะครับแต่ยังไม่มากเนาะส่วนมากจะเป็นลักษณะของความแบบนอยซะมากกว่าไพ่บอกว่าให้เราพยายามอดทนนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกหนักแน่นให้มากขึ้นกว่าเดิมคิงถือเหรียญมา คิงถือเหรียญคือเราต้องรู้จักหนักแน่นมั่นคงกับความรู้สึกให้มากเพื่อเราจะได้ไม่อ่อนไหวไปตามสายลมเพราะว่าอะไร The Moon มาเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันติดลบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับแต่ว่ามันสามารถปล่อยวางได้ถ้าเรามีความรู้สึกหนักแน่นพอมั่นคงพอกับในเรื่องของความคิดในเรื่องของการกระทำนะครับมีไพ่ The Emperor มาคุณยังสามารถที่จะมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการที่จะต้านรับในเรื่องของความรู้สึกและภาวะอารมณ์เพราะว่า The Emperor เนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเข้มแข็งอดทนนะครับเหมือนหินผานะแบบว่าดูมีความแข็งแกร่งมากๆมันก็เลยทำให้แบบรักจริงรักมั่นน่ะประมาณนั้นน่ะก็เลยเข้มแข็งอดทนน่ะแล้วเราก็จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีการที่เราอดทนเฉยๆแต่เราไม่ใช้ความคิดไม่ใช้สติกับการปรับและการแก้ไขก็ไม่ช่วยอะไรนะครับมันก็แค่สีทนได้มันก็ไม่ใช่เนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องควบคู่กับสติความคิดนะเพื่อให้ทุกอย่างมัน control หรือไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นในช่วงของเดือนนี้โอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมตอนนี้ดาว อาทิตย์คือดาวคู่ครองคนรักของคุณโคจรอยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับอยู่ในเรือนกลางฟ้าก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่เหมือนกับสามารถติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นสามารถที่จะติดต่อกับกันและกันได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสนิมิตหมายที่โอเคแล้วก็ดีในที่สุดนะครับคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้จากไพ่ The World แล้วก็มีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นคุณมีโอกาสที่จะมี commitment เป็น soulmate เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่สามารถปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอาจจะเข้าหาเราดีขึ้นให้การยอมรับให้การสนับสนุนเราดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะเราอาจจะเข้าใจในบริบทของความรู้สึกในสิ่งที่เรามองถึงแก่นแท้เนื้อแท้ของความรู้สึกของเรากับเขาแล้วทำให้เราปรับมุมมองปรับความคิดมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณหลุดพ้นจากปัญหาความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์อยู่ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ดังนั้นหนักแน่นมั่นคงและปล่อยวางแล้วคุณจะได้รับโอกาสในสิ่งที่คุณต้องการคำว่าปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราต้องนิพพานแต่แปลว่าการปล่อยวางคือการไม่สนใจกับ ความรู้สึกหรือไม่เอาใจไปจดจ่อในสิ่งเหล่านั้นจนเกินไปเพราะการที่เราจดจ่อแล้วก็มุ่งมั่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นน่ะนะครับถ้ามันดีอันเนี้ยมันก็ถือว่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ไอ้ที่มันไม่ดีสิเราไปจมอยู่กับปัญหาตรงนั้นมันจะยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจมปลักอยู่กับอดีตจมอยู่กับความรู้สึกในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับเรื่องอนาเรื่องปัจจุบันกับเรื่องอนาคตเราไม่เราไม่ไปใส่ใจเราไปใส่ใจเรื่องอดีตแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เราต้องอยู่กับปัจจุบันและก็ต้องมองถึงอนาคตนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำเพราะสองถ้วยมันคือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสมันคือสิ่งที่เรา ได้รับความรู้สึกดีๆนะครับนะมันก็จะได้รับคอมมิตเมนต์หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกที่เรามีความประทับใจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งมีการเปลี่ยนผ่านมีการเริ่มต้นมีในเรื่องของ transform ต่างๆไปในทิศทางที่ดีได้บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ไป ฮันนีมูนนะครับไปออกเดทกันในต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะครับมีการเดินทางไกลได้นะมีไพ่สองใบเนี่ยหมายถึงการเดินทางต่างประเทศใครโสดมีโอกาสที่จะเจอคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะคนราศี พฤษภกันมังกรนะครับมากที่สุดเลยนะราศีธาตุดินส่วนราศีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ถือว่ามีโอกาสแต่ว่าจะเด่นสุดในธาตุดินนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเท่านั้นแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้ต้องติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ